นะครับ คุณยายบอกว่าไม่เห็นมาสักทีคุณยายบอกอย่างนั้น นะครับไม่เห็นมาสักทีอะไรคุณยายรออะไรครับก็ไม่เห็นใครมาหาสักทีว่าอย่างนั้นนอนอยู่ใต้ต้นมะยมนะฮะยุงกัดก็ยอมนะฮะคือมาหอนนะฮะประสบการณ์ตรงนะฮะไปเจอเลยนะครับ เพราะว่าบางท่านก็คือเงินไม่มากาไม่เป็นใช่ไหมครับ เงินไม่มากาไม่เป็นนะฮะรอนะครับรอ นะครับตัวนี้ มันก็เลยยังไม่เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะครับแต่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ก็คือมันต้องมาจากความสมัครใจ นะครับความสมัครใจในการเลือกนะครับเลือกผู้นำของเราเองนี่ประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์
อดหลับอดนอนผู้ใหญ่
นะครับ ตัวนี้ก็คือหลักประชาธิปไตยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเทศไทยของเราอ่ะนะครับมันยังขาดจิตสำนึกนะครับพูดง่ายๆว่าจิตสำนึกอย่างเช่นเข้าไปซื้อของเนี่ยตัวไหนที่มีความต้องการเนาะชาวบ้านต้องการเยอะๆเนี่ยแย่งกันนะฮะแย่งกันไม่เข้าแถวนะครับส่วนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับญี่ปุ่นเขาเข้าแถวนะครับการทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางนะครับ นั่นคือเขาปลูกจิตสำนึกตั้งแต่เด็กนะครับเกี่ยวกับประชาธิปไตยแล้วก็การเป็นพลเมืองที่ดีนะครับประเทศญี่ปุ่นนะผมก็ไปศึกษาดูงานมานะครับสนามบินนาริตะเนี่ยเขาใช้ขยะนะถมเพื่อสร้างสนามบินนะประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาคัดแยกขยะแล้วก็ใช้ขยะนี่แหละครับพื้นที่เขามีน้อยแต่ประชากรเขามีเยอะนะมากกว่าของเราเป็น2 เท่านะประเทศญี่ปุ่น
ผู้ใหญ่
นะครับดังนั้นเขาก็เลยปลูกฝัง
ผู้ใหญ่
นะครับอย่างเช่นการคัดแยกขยะพวกนี้เขาใช้ขยะในการถมทะเล นะครับเพื่อสร้าง แผ่นดินขึ้นมานะประเทศญี่ปุ่นนะครับกว่าที่เขาจะใช้ แผ่นดินนั้นได้นะฮะเขาก็ต้องรออีก 50 ปีเมื่อถมขยะไปแล้วนะครับมันจะมีการย่อยสลายอะไรต่างๆนะฮะรออีก50
ได้แล้ว ได้แล้ว ยังไม่นี่เลยอยู่กับธนาคาร
ปีกว่าที่จะดำเนินการใช้ดินได้ นะครับสนามบินนาริตะนะครับคือสนามบินที่ใช้ขยะถม นะครับของประเทศญี่ปุ่นดังนั้นพลเมืองของญี่ปุ่นเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ นะครับส่วนของไทยเนี่ยโอ้โหนะครับแค่เรื่องเวลาครับ นะครับเวลาของไทยนี่นะครับนัด8 โมงมากี่โมงครับ9 โมงนะครับมา9 โมงนะครับ เพราะว่าคิดว่าคนอื่นยังไม่มานะครับ ก็เลยคิดว่า น่าจะมา9 โมงพร้อมกันนะครับนัด8 โมงมา9 โมงนะครับดังนั้นในวันเลือกตั้งนะครับต้องไปพร้อมกันเวลา ให้ดีต้อง6 โมงครับนะครับถ้าท่านไม่ได้จัดหน่วยเลือกตั้งไว้ให้ดีต้อง6 โมงเช้านะครับแต่ถ้าท่านจัดไว้แล้วนะครับ7 โมงท่านก็มาได้ นะครับในวันเลือกตั้งจริง นะครับนี่คือเคสกรณีศึกษาในการให้ความรู้นะครับเป็นข้อคิดนะครับเล็กๆน้อยๆมาเติมเต็มนะครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นะครับเกี่ยวกับประชาธิปไตยเพราะว่ากกต.ก็ ท่านบอกว่าขอความร่วมมือหน่อยบอกอย่างนี้นะครับ จริงๆไปอบรมกกตให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งเกี่ยวกับการลงคะแนนเสียง นะฮะของกปนนะครับก็เลยท่านก็เลยขอความอนุเคราะห์ให้มาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักประชาธิปไตย นะครับจริงๆแล้วถ้าให้ผมพูดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งทั้งวันผมพูดไม่หมดนะครับมันเยอะเยอะมากเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้ง นะครับโดยเฉพาะสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับแล้วเวลาขึ้นลงขึ้นศาลมันก็ไม่เหมือนกันนะครับท้องถิ่นก็ต่างหากนะครับท้องถิ่นเป็นศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาค นะครับส่วนการเมืองใหญ่เป็นศาลฎีกาครับ เห็นไหมมันไม่เหมือนกันการลงโทษก็ต้องเป็นศาลฎีกา ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับเป็นศาลฎีกานะครับ ส่วนท้องถิ่นเป็นศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคเวลาการให้ใบเหลืองใบแดงใบส้มใบดำเงี้ยนะครับก็เป็นศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคในการให้คะแนน ในการให้ใบแดงใบดำนะครับตัวนี้
ไปกลับมาแล้วเมื่อกี้
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่ง
ไปทำกลับมาแล้ว
มันเกิดอยู่ที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ มีสบตท่านหนึ่งนะครับหนีไปบวชหน้าไฟครับ นะครับหนีไปบวชหน้าไฟที่จังหวัดสุโขทัยครับ บวชแค่3 ชั่วโมงครับ นะครับไปบวชแค่3 ชั่วโมงบวชหน้าไฟนะครับ ก็มีการร้องเรียนนะฮะไปยังท่านนายอำเภอนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับดูแล นะครับ ผู้กำกับดูแลก็เลยตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีการบวชจริงไหมนะครับสบตนะครับหนีไปบวชอยู่สุโขทัยข้ามจังหวัดด้วยบวชแค่3 ชั่วโมงบวชหน้าไฟครับ
ฮะ
นายอำเภอก็เลยตรวจสอบข้อเท็จจริงไปบวชจริงๆครับนาย
เข้าไปด้วยนะ
อำเภอก็เลยปลดออกจากการเป็นสมาชิก
ฮะเข้าไปด้วยนะไม่เข้าไปด้วยสักทีเลย
อบตครับเพราะว่าขาดคุณสมบัติในการเป็นนักพจน์นักบวช ขาดคุณสมบัตินะครับบวชหน้าไฟก็ไม่ได้บวชแก้บนก็ไม่ได้ครับนะครับบวชแก้บนก็ไม่ได้นะครับ ตัวนี้หลุดจากตำแหน่งมาเรียบร้อยเลยครับมีหลายเคส
นี่นะดู YouTube มาได้เดี๋ยวผมจะกดช่องให้
นะครับ แล้ว
จะได้เข้าไปดูสักที
ผู้ที่เป็นสมาชิกท่านนี้ก็เลยอุทธรณ์ต่อศาลนะศาลปกครองชั้นต้น นะครับพิพากษาออกมาว่า
ต้องมี
นะครับการบวชของสอบตท่านนี้ ไม่ได้ทำให้ส่วนราชการได้รับความเสียหายนะครับก็เลยคืนตำแหน่งให้นะครับคืนตำแหน่งให้
เป็นสมุนไพรนี่ ได้กลายสมุนไพรเลยกัน
นายอำเภอก็เลยสะดุ้งเลยนะครับก็เลยไปอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดนะ พอถึงศาลปกครองสูงสุดศาลปกครองสูงสุดพิพากษาออกมาว่าการบวช ไม่ว่าจะเป็น3 ชั่วโมง นะครับหรือ2 ชั่วโมง ถือว่าเป็นการบวชเป็นนักพจน์นักบวชนะครับหลุดจากตำแหน่งครับ นะครับการที่นายอำเภอวินิจฉัยและก็ปลดออกจากตำแหน่งชอบด้วยกฎหมายแล้วนะดังนั้นนะฮะอย่าเผลอไปบวชนะฮะนะครับ บวชหน้าไฟ บวชแก้บนเนี่ยอย่านะครับคนที่ดำรงตำแหน่งนักการเมืองนะครับโดยเฉพาะสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับตัวนี้หลุดจากตำแหน่งเยอะนะครับบางคนเนี่ยแม้ลงสมัครสมาชิกแล้วถ้าได้ก็จะบวชแก้บนครับนะครับบวชแก้บนเพราะว่าได้บนบานไว้แล้วว่าอย่างนั้นนะครับก็เลยไปบวชนะฮะมีการร้องเรียนถ้าไม่มีการร้องเรียนมันก็ไม่มีอะไรนะครับเคสไม่มีการร้องเรียนนะครับถ้าไม่มีการร้องเรียนท่านก็ยังดำรงตำแหน่งได้ นะครับนี่คือเคสการบวชหน้าไฟหรือบวชแก้บนนะฮะห้ามนะครับเป็นข้อห้าม นะครับของมันจะเข้าหลักเกณฑ์คุณสมบัติของสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นทันทีเลยท่านก็จะขาดคุณสมบัติโดยปริยาย นะครับตัวนี้คือกรณีศึกษา นะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น นะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้ง นะครับตัวนี้ก็คือคร่าวๆนะครับก็จะมาให้ความรู้ นะครับเบื้องต้นแล้วมีท่าน มีบางท่านสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ผู้สมัครสจ.นะครับกับนายกอบจ.ทำไม บุรีรัมย์มีแต่เบอร์4เหมือนกันหมด นะครับเหมือนกันหมดเพราะมันเป็นเทคนิคในการสมัครครับ นะครับมันเป็นเทคนิคในการสมัคร นะครับเพราะว่าเทคนิคก็คือเขารอสมัครคนที่4นะครับเขารอสมัครคนที่4เนาะนะครับก็เลยได้เบอร์4เหมือนกันหมด นะครับตัวนี้คือเป็นเทคนิคการสมัคร นะครับ มันแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับบางท่านก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมีเบอร์4เหมือนกันหมดทั้งจังหวัดว่าอย่างนั้น นะครับ มันแล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนเนาะนะครับถามว่าผิดกฎหมายไหมมันไม่ได้ผิดกฎหมายการเลือกตั้งนะครับเป็นกลยุทธ์เพราะว่าถ้าคนไปและคนแรกนะฮะคนแรกก็ได้เบอร์1เลยนะครับคนที่2ก็ได้เบอร์2นะครับเพราะว่าไม่ได้ไปพร้อมกันถ้าไปพร้อมกันต้องมีการจับฉลากนะฮะไปก่อนเวลา 8:00 น.นะฮะ นะครับปรากฏตัว 8:00 น.พร้อมกันเลยนะครับก็จะต้องมีการจับฉลากหมายเลขก็เช่นเดียวกันนะครับวันที่เลือกหมายเลขตัวนี้นะครับก็คือเป็นกฎหมายการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นโดยเฉพาะอบจ.ซึ่งเป็นหน่วยงานใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ที่ มีงบประมาณเยอะในการดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชน ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับดังนั้นก็ ต่อไปก็น่าจะเป็นการเดินรณรงค์เพื่อให้ทุกท่าน นะครับได้รณรงค์ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งมาใช้สิทธิเลือกตั้ง นะครับในวันที่1นะครับกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับผมเองนะครับก็ขออนุญาต พบปะพูดคุย แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ